สวัสดีทุกคนนะคะ PUBG Mobile มีกิจกรรม สมรภูมิไร้เงามาให้เราทำด้วยนะคะ รับทั้งชุดกรอบรูปสวยๆมาให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะ
ถึงปุ๊บมันจะอยู่หน้าแรกเลยนะคะ เป็นกิจกรรมสมรภูมิไร้เงา สมรภูมิเงานั่นเองนะ ไม่มีหัวไม่มีตัวมีแต่เงา นะครับ ได้อะไรบ้างนะคะสำเร็จภารกิจเพื่อรับชุดเซ็ตระดับแบบว่าพรีเมียม ช่วงสุดสัปดาห์นี้เท่านั้นนะคะ นี่เลยได้อะไรบ้างนะคะเราทำอะไรบ้างเป็นภารกิจประจำวันนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยแค่ทุกคนเข้าไปล็อกอินนะคะ แล้วก็กดรับไป แล้วก็มีสำเร็จ1แมตช์นะคะ แล้วก็มีชีวิตรอดครบ 30 นาทีนะคะ ก็รับไปเลย ปุ๊บนี่แล้วก็มีอะไรอีก กิจกรรมท้าทายสำเร็จ3แมตช์ในโหมดคลาสสิก แล้วก็กำจัดผู้เล่น 5 คนในโหมดคลาสสิก อันนี้คือง่ายมาก เรามันสายตึงอะทำแบบชิลมาก นะคะปลดล็อกอะไรชุดนี้เลยทุกคนเนี่ยทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้นะคะปลดล็อกหมดเลยนะคะนี่ ชุด Anubis Agent สีดำนี่ใส่หัวให้ดูด้วยเป็นไงใครชอบแบบว่า ใส่ขลังใส่มนต์ขลังอะไรแบบนี้ ดูหน้าดิขลังมากแม่ นะคะ ชอบก็จัดเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะอันนี้ถาวรด้วยนะทุกคน ตั้งแต่วันที่10นะครับก็คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะถึงวันที่7เดือนหน้าเลยนะคะโอ้กิจกรรมนี้อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะจ๊ะ เป็นเดือนเลยเดือนหนึ่งเต็มๆนะคะอันนี้ก็มาทำกันได้นะคะสำหรับกิจกรรมสมรภูมิเงา